โอเคนะฮะตามที่เขาบอกกันมานะครับ ว่าเกมตามโฆษณาเนี่ย tross daimond เนี่ย เกมที่ผมกดเข้าไปเมื่อกี้เลยนะครับ มันจะเป็นเกมที่ได้พวก Robux พวกเพชร Free Fire จริงหรือเปล่านะครับ อ่า ฮะผมลองเข้าไปแล้ว โอ้ย เฮ้ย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 มันได้จริงครับ เฮ้ยแต่ยังเชื่อใจไม่ค่อยได้นะฮะ5เพชร10เพชร210,000นะครับ มันน่าจะ อาจจะหลอกก็ได้นะครับ แต่ว่าเริ่มมามือหมื่นอ่ะผมลองดิ SIANA เอ้ย อ๋อ มันเป็นว่าอะไรเนี่ยใส่ ID ผู้เล่น โอ้ อ้าย มันต้องใส่ดีผู้เล่นอะไรอ่ะ เขาจะให้ลูกบอลอะไรถัดไปอะไรนะครับ คลิก อ๋อ คลิกแบบนี้เรื่อยๆเลยเหรอ นางสาว นางสาวอะไรสมบูรณ์แบบอะไรนะ เป็นผู้ชายนะเฮ้ย ใช่นะฮะ ดูเหมือนจะ แบบไม่ได้จริงนะครับ เหมือนจะเป็นการปั๊มยอดวิวแค่นั้นนะครับ แค่น่าจะเป็นแค่นี้นะครับ อ่าฮะ ไม่มีอะไรนอกจากนี้แล้วนะครับ คืออะไร ขยายขนาด ไม่เอา เคลียร์ คือ ไอเดีย ดูเหมือนว่าเขาจะหลอกนะครับ อย่านี้นะครับ อย่าไปเชื่อโฆษณามากนะครับ อาจจะทำให้แบบเราแบบ โดน รหัสหายไปเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ